ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ ผมขอส่งท้ายไลฟ์นี้ด้วยเหรียญสำคัญและได้รับความนิยมมากๆและเป็นหนึ่งในเหรียญ ที่เรียกว่ารวมบูรพาจารย์นะครับ รวมพระคณาจารย์ไว้ ทั้งหมด 5 รูปด้วยกันนะครับ นั่นคือหลวงปู่รอดหลวงปู่โม่นะครับ หลวงปู่แจ้งนะครับ หลวงปู่ดัดและหลวงปู่สังนะครับ ซึ่งเป็นองค์บุรพาจารย์อำเภอโนนสูงนครราชสีมา นี่คือเหรียญ เบญจภาคี 100 ปีโนนสูงปี 40 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรูปไข่ ห่วงเปิดด้านบนมีลายกระหนกเล็กๆอยู่นะครับ เชื่อมกับห่วงเปิดด้านบน ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ เป็นเหรียญนิยมมากๆ และเป็นเหรียญกลุ่มเปิดประมูลนะครับ ช่องเรามีเหรียญรายการนี้ประมาณ 2 เหรียญนะครับ ตรงกลางองค์บุรพาจารย์นั้นประทับยันอุขึ้นบนและลงล่างนะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดว่าคมชัดและเข้มขลังและนิยมมากขนาดไหน เห็นแค่นี้แล้วนะครับ ผมก็คงจะไม่ต้องอธิบายแล้วเพราะ FC รู้แล้วว่าเป็น พระเครื่องสำคัญและได้รับความนิยมในพื้นที่โนนสูงนครราชสีมาและก็ทั่วทุก ภาคของประเทศไทยรวมถึงต่างประเทศด้วย นะครับสำหรับเหรียญรายการนี้นะครับเป็นเหรียญกลุ่มเปิดประมูลนะครับผมขอขยายให้ชมองค์บุรพาจารย์ ไว้ใกล้ๆและก็ขออนุญาตพลิกไปให้ชมด้านหลังนะครับพลิกไปชมด้านหลังเหรียญนี้ ซึ่งประทับอักขระยันต์อยู่นะครับหลายอักขระยันต์ตรงกลางและมีคล้ายๆขนนกอยู่ด้านซ้าย และจะได้ข้อความเบญจภาคี 100 ปีโนนสูงนะครับพ.ศ. 240 นะครับซึ่งถือว่าสุดยอดมากๆจารึก อักษรย่อจังหวัดว่านมนะครับถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญและได้รับความนิยมมากนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อรายการเหรียญนี้ไปให้ท่านอื่น แล้วก็ขอให้ได้รับ สิ่งดีๆทุกๆท่านนะครับในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับ และเป็นไลฟ์ส่งท้ายก่อนที่ FC จะเข้านอนเข้าก่อนในค่ำคืนนี้ เหรียญนี้จะสร้างด้วยเนื้อทองแดงและค่อนข้างเก่า มากๆเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตพลิกกลับไปชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านหน้าอีกครั้ง สุดยอดแห่งเหรียญสุดยอดแห่งเหรียญนะครับสุดยอดแห่ง วัตถุมงคลอันล้ำค่าของจังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งรายการ 100 ปีเบญจภาคี โนนสูงนะครับขอบคุณ FC ท่านมากๆและฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อและแชร์ไปไกลๆนะครับแชร์ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อให้ FC ได้รับสิ่งดีในการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้และส่งต่องานพระเครื่อง ไป FC ท่านอื่นอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถ้าหากแชร์ไปแล้วนะครับก็จะทำให้งานพระเครื่อง ขยายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ